อ้าว ทำอะไรกันคะสองคน หวัดดีพอตเตอร์ พอตเตอร์ พอตเตอร์ หันหน้ามาแน่ กับสุดหล่อ แมงลัก แมงลักครับ พอตเตอร์ โอ้ย ก็ว่าน้ำเอื่อยแน่ พอตเตอร์ พอตเตอร์ สู แมงลัก แมงลัก เออ แกล้งหายเขาหูได้ไหม เอ้ย สุดหล่อ มันนอนอะไรคะ นอนรอยาย ยาย รอยายมณี
เรื่องข้ามศาสตร์ตรงนี้ก่อนว่ามันกับคือไปหาหมอคือเก่า งาม
กวาดหน้าบ้านให้เขาอีก <laughs>
เดียว รถมันจอดมันออกบ่ได้มันลมแม่ลูกหล่ะ
อ๋อ
รถมางานบ้านพะลงทุนไงก่อนนะ
อ๋อ มันลมมัน นิ่มไง เออ โอ้ นอนเรียงแถวกันเลยนะคะ ตอนนี้ตุ๊กซ่าก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ที่ยางตลาดนะคะ ก็ น่ารักเลยนะคะ มี สีน้ำตาลหมดเลยนะคะ ที่บ้านนะคะ ตัวสุดหล่อที่ชื่อแมงลักนะคะ แมงลัก ตัวต่อไปชื่อพอตเตอร์ พอตเตอร์นะคะ พอตเตอร์ที่เป็นขี้เรื้อนยังไม่ได้ไปซื้อยาแก้ขี้เรื้อนให้กินเลยนะคะ แล้วก็คนสวย ถุงเท้าสวัสดีค่ะป๊อ นี่สาวสวยถุงเท้า นะคะนี่บ้านตุ๊กซ่าเองนะคะ เติบก็ซื้อ ถุงเท้าอย่าไปวิ่งไล่ใครนะ โดนจับไปทำลูกชิ้นนะ ฮะ เอออย่าไปวิ่งไล่เขา โดนไปทำลูกชิ้นนะ อันนี้นะคะ ซื้อโคมไฟ โซลาร์เซลล์ นะคะ อันละ700กว่าบาทนะคะ เป็นโซลาร์เซลล์นะคะ พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ซื้อมา นี่นะคะ2อัน สวยนะคะ ติดเป็นหน้าบ้านนะคะ ใครสาวสวยตรงไหน คนไหน คนไหนชื่อโชคอนันต์ คนไหนชื่อโชคอนันต์โชคอนันต์มานี่สิ โชคอนันต์คนสวยเอ้ยโชคอนันต์คนสวย โชคอนันต์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC พี่ตุ๊กหน่อยสิคะ โชคอนันต์คนสวย นะคะตุ๊กซ่าบรรยากาศบ้านๆนะคะเพิ่งมาถึงนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวยังไงมีเวลาว่างจะไลฟ์สดอีกทีนะคะ โอเค